โอเค
คืออะไรไม่รู้
มันรับรองไหมดูจอเรานะ
เดี๋ยว
เดินไป รับรองไม่มีใครได้
เกินเดี๋ยวสำลักตายห่า
ดู
เออจะ
<laughs>
มึงก็ไป มึงขุดออกไป ขุดออกไปนะบัดนาว
เดี๋ยวเรา
อะไร
เช็ดมือก่อนนะเมื่อกี้เราเห็นมือมาเลยอ่ะ
What? เออเจ๊วางบันไดผิดหรือเปล่าคะ
ดูดีมาคอม
What? รู้สึก What?
DICK what does it mean?
What? แล้วฉันจะออกไปยังไงเนี่ย
<laughs>
ก็ได้ดีทุบประตูก่อนไหม
กูขอให้มึงโดนประตูทับ โดดอมาเค โดดอมาเคดอมาเค
เฮ้ย คือตกใจ
What the fuck ประตูหาย
ตกใจ อ้าว ประตูไปไหนอะ เดี๋ยวเราเอามาเองก็ได้
เขาแรกเขาวางผิด ผู้เข้าโต
วางให้แล้วประตูอะ
ประตูหัวกู
What?
เราเข้าห้องกันเถอะถึงเวลาแล้ว
ไม่
จบแค่นี้ก่อนไหมแล้วค่อยไปต่อภาคสอง
ไปข้างใน
เฮ้อกูไป part 3แล้วจ้ะ
What? ทำไมไปเร็วจังวะ
ไม่ก็นับจากคราวก่อนไง
อ๋อ อันนี้คลิปที่2เลยเนี่ย
ของแกมันคลิปที่4เราเป็นคลิปที่3ของเรามัน ลงได้นาน
เราต้องทำให้มันดูน่าสนใจเว้ยโดยการอัดให้มัน ไม่เยอะ ไปนั่งเล่นข้างในกันไหม ไปเน้นหลังข้างในกันไหม
คือกูต้องการไม้ขา
โอเคโอเค
ว
โอเค คัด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 
ต่างคนต่างเล่น เราไม่มี ต่างคนต่างเล่นเหรอ ละ
โอเคค่ะ กลับมาค่ะ <laughs> ต้องพูดจอแล้ว ไม่ไหว
part นี้เราปิดเสียง
โอเค เสียงดังมาก สุด
เดี๋ยวจะใส่เพลง
โนไม่เล่นใช่ไหม
ๆจะเล่นไหมล่ะ
ไม่เล่นแล้ว
เชิญค่ะ
แม่ก็ตาย
มีกระต่ายด้วยเหรอ
เห็นอยู่เลยเนี่ยตรงนั้นบนนั่นน่ะ
เฮ้ย เอาเข้ามาเข้ามา เอามันเข้ามา
ช่วยด้วยอาหารช่วยด้วย ด้วย
อะ
เร็วจะตายแล้วมึง
มันใช้ไม่ได้ดิของเราอ่ะ
เฮ้ยแกจะตายแล้วจะตายแล้วเร็วจะตายแล้ว
มันใช้
อาหารจะหมด
ก็นอนดิ
นอนกันเถอะปะแวบโอ้ย
โอ้
sorry ตีเรากลับ เพื่อความเท่าเทียม เออ
ทำไม Arin ทำไมมันใช้ไม่ได้อ่ะ
เย้
ชิปหาย
ทุกคนต้องโดของไอออมโดของไอออม
เอามาให้หมด
ไอออมห้ามมีของอะไรทั้งสิ้น
เอาของมาให้หมดน้ำบัตรนาว นี่คือคำสั่ง
เออไอออม
มึงก็ตีกูให้ตายก็จบเรื่อง
โอ้ย
เอาของ มานอนดิ
ตีมาตี
ไอออมเองตายแล้วไม่ใช่เหรอ
ตีให้ตายดิ
ใครที่มันจะใช้ดาบ เออขโมยของ
เต็ม
เย้แล้วก็ได้เป็นภาระแล้ว
เปล่าวะ
ไม่คือมึงอ่ะต้องไม่มีอะไรถ้ามึงตายอีกรอบนึงคือมึงจะไป Nether ไม่ได้ใช่ไหม จุดมุ่งหมายของที่นี่คืออะไร
ก็มา
ก็เห็นไหมกูบอกแล้วว่ากูจะตาย
ก็คือถ้าตายไง
เราไม่ไป
อันนี้เพื่ออนุโลม
แล้ว Nether อะ
Nether ก็จะไปไง สูงสุดถ้าสมมติมีคนรอด
ไม่
ไฟแช็กออกไป
ห้ามออกไปเดินเพ่นพ่าน มาเข้าไป อย่าออกไปเดินเพ่นพ่านดิจ้าเดี๋ยวกูตีแม่ง
เอาเลยตีเลย
ถ้าตีอีกถ้าตายอีกรอบหนึ่งนี่คือมึงไปเลยนะ
ใช่แล้วก็จะได้ เขียนเป็น part end ไปเลย
ไม่มันยังไม่จบเว้ย
ไม่ถ้าเกิดพอสมมติเราตายทีเราก็จะได้เขียนเป็น part end ไปเลย
เราต้องเขียนว่าเวอร์ชันที่2
เออนั่นแหละเออนั่นแหละเออ
เรากำลังพาไปนี่อยู่กล่อง
เย้แค่ไอเอาไปแล้ว
เย้บ๊ายบาย
What ทำไมมาตายง่ายจังเว้ย
มันโดนแมงมุมมันโดนแมงมุมตุ๋ย
ตูดโอเค
เออเงียบ
What เงียบกันทำไม
นอนดิ
มันจบกันแล้วไม่ใช่เหรอ
ไอ้นั่นออกไป
What
ออกไปเลย
กูเลิกอัดไปแล้วไอสัตว์ กูมาดู
ไม่ให้ดู ไอ้เหี้ยออกไปอย่ามากวน แกแล้วไอ้นั่นอ่ะ
เอออะไร
จะบอกว่าอะไรวะ กระถางอ่ะกระถางทำไง
มันต้องมีดินเหนียวครับ
มีแล้วเรามีแล้ว
โอ
มันต้องดินเหนียวเราก็ต้องทำไปเปลี่ยนเป็นอิฐอะ
้ นอนเดี๋ยวนี้นอนนอนเดี๋ยวนี้นอน มันเยอะมากข้างนอก
แป๊บนึง
คนอื่นนอนกันหมดแล้ว
ไปดีกว่า
ทำเป็นบิชไอ้บริดไม่ได้
เออมัน จริงๆมันจบแล้วนะ
โอเคครูมาแล้ว บ๊ายบาย
โอเคก็ขอจบ ด้วยการตายของอีออม1-2โอเคก็
<laughs>
จะมีซีซั่นที่2แน่นอนเนาะ
เหรอ
มี โอเคบ๊ายบายครับ
เหรอ